กัญจนา Canada Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน หิมะตกค่ะทุกท่านค่ะมาเดินเล่นหิมะค่ะ มาค่ะ ห่านเยอะมากเลยค่ะกำลังบินไปกันแล้วค่ะ นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขาวไปหมดเลยค่ะพรุ่งนี้จะอากาศจะหนาวลงอีกนะคะ นะคะ ว้าว ท้องฟ้านี่มืด ฟ้ามืดเหมือนฝน ตกแบบนั้นเลยค่ะทุกท่านค่ะ นะคะ มาค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่รับชมค่ะขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย